ช่วยบอกหน่อยครับว่าวันนี้ที่เราได้ไก่แรกเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจครับที่ได้ปลดไก่ปลดไก่ของ Winner Bracket ได้สำเร็จครับ ก็จริงๆวันนี้ก็รู้สึกเสียดายนิดหน่อยครับ เพราะว่าเราทำแต้มน่าจะได้ดีกว่านี้ครับ
แล้วรู้สึกยังไงครับผมที่ในเกมที่ห้าเนี่ยเราเกือบจะได้ไก่
ก็รู้สึกเสียดายครับ จริงๆน้องควรทำได้ดีกว่านี้ แต่ก็ด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่างด้วยเรื่องสมาธิจิตใจของน้อง ครับก็ต้องแก้ไขกันต่อ
ทั้งสองคนครับผมบอกหนึ่งสิ่งครับผมที่ทำได้ดีที่สุดในวันนี้
ก็น่าจะเป็นช็อตเกมท้ายครับที่เก็บโค้ชหมดหมดนาที
ครับก็สำหรับผมก็หนึ่งสิ่งที่ทำได้ดีวันนี้คือ มันมีเกมที่พลาด แล้วน้องยังไม่ไม่รู้สึกว่าความรู้สึกดิ่งครับ น้องยังแบบว่ายังดึงความกล้ายังดึงสปิริตออกมากล้าเล่นเหมือนเดิมทุกเกมครับ เราก็เลย <coughs> พยายามกลับมาได้ครับ แต่ก็มันก็ยังมีจุดที่พลาดอยู่
คำถามสุดท้ายนะครับผมบอกแฟนๆหน่อยครับผมช่วยเชียร์ทีมเราหน่อย
ก็ฝากเชียร์ทีม Daytrade Gaming นะครับ Winner Bracket พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งครับ ก็เชียร์ให้พวกเราเข้า Grand Final ให้ได้นะครับ
ช่วยบอกหนึ่งสิ่งที่วันนี้เราทำได้ดีที่สุดมันหนึ่งอย่าง
ปาระเบิดครับ
แล้วบอกหนึ่งสิ่งที่วันนี้เป็นข้อผิดพลาดของเราครับผม
ก็เล่นได้เป็นตัวเองครับ
ขอบอกหนึ่งอย่างครับผมที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้
เออไม่อยากตกรอบไปเล่น Last Chance
ฝากแฟนๆช่วยเชียร์ทีมไทยบอกถึงแฟนๆหน่อยครับผม
ก็ฝากติดตามทีมธีราทรไฟแล้วก็ทีมไทยด้วยนะครับจะทำให้เต็มที่ครับขอบคุณครับ